ปฏิบัติให้เห็นความจริง พระไพศาลวิสาโล พวกเราได้ชื่อว่าเป็นนักปฏิบัติธรรม คำว่าปฏิบัติธรรมมีความหมายกว้างก็เพราะคำว่า ธรรมะ โดยความหมายแล้วกินความกว้างขวางมาก จะหมายถึงสิ่งที่ดีงาม ที่นำไปสู่ความสุขก็ได้ หรือจะหมายถึงความจริงที่นำไปสู่ความพ้นทุกข์ก็ได้ ปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกัน มีความหมายใหญ่ๆสองอย่าง อันที่หนึ่งคือการปฏิบัติตามทำนองครองธรรม เช่นการให้ทาน การรักษาศีลไม่เบียดเบียนใคร ความซื่อสัตย์สุจริต การประกอบสัมมาอาชีวะ ก็รวมไปถึงการฝึกจิตให้มีคุณภาพจิตที่ดี เช่นการมีเมตตา กรุณา เอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่ ไม่เห็นแก่ตัว อันนี้เรียกว่าปฏิบัติตามทำนองครองธรรม หรือการฝึกกายวาจาใจ ให้งดงาม ประกอบไปด้วยคุณธรรม คำว่าคุณธรรมก็เป็นจุดมุ่งหมายของการปฏิบัติธรรมในความหมายแรก คือฝึกหัดขัดเกลาให้เกิดคุณธรรม มีชีวิตตามทำนองครองธรรม ซึ่งเป็นเรื่องที่ผู้คนปฏิบัติกันทั่วไป ตื่นมาแต่เช้าก็มาใส่บาตร อย่างนี้เรียกว่าเป็นการปฏิบัติธรรมเหมือนกันค่ะ การให้ทาน การเป็นจิตอาสา ก็เรียกว่าเป็นการปฏิบัติธรรมในความหมายแรก ความหมายที่สองการปฏิบัติธรรม หมายถึงการปฏิบัติ เพื่อให้เข้าถึงสัจธรรมความจริง คือทำให้เกิดปัญญา เข้าใจความจริงอย่างรอบคอบ รอบด้าน ลึกซึ้ง จนกระทั่งเห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้น ไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ เพราะอะไร เพราะทุกอย่างล้วนตกอยู่ใน กฎของไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ทุกขัง และอนัตตา เมื่อจิตอย่างเห็นความจริงเช่นนี้อย่างแจ่มแจ้ง ก็ปล่อยวาง จิตก็เป็นอิสระหลุดพ้นจากความทุกข์ ความทุกข์ไม่สามารถจะเกาะเกี่ยวครอบงำ หรือทำให้จิตหวั่นไหวได้ อันนี้หมายถึงความทุกข์ที่เป็นทุกข์ในอริยสัจสี่ ซึ่งสัมพันธ์กับทุกข์ในไตรลักษณ์ ก็คือสภาวะที่มิอาจทนอยู่โดยตัวมันเองได้ สภาวะที่บีบคั้นและสร้างความขัดแย้งให้เกิดขึ้น แก่ผู้ที่ยึดถือ เมื่อไม่ยึดมั่นถือมั่น ก็ไม่สามารถจะบีบคั้นผู้นั้นให้เป็นทุกข์ได้ การปฏิบัติธรรมในความหมายนี้ เน้นไปที่การภาวนา โดยเฉพาะวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อให้เข้าถึงความจริงของกายและใจ ซึ่งไม่ได้แยกจากความจริงของสรรพสิ่งรอบตัวเรา ปฏิบัติธรรมในความหมายนี้ คนเข้าใจกันน้อย และปฏิบัติกันน้อย แต่เป็นสิ่งสำคัญมาก ชาวพุทธเราต้องเริ่มต้นจากการปฏิบัติตามทำนองครองธรรม ซึ่งเป็นเรื่องโลกียะ คือเมื่อทำดีก็ได้ดี ได้รับคำชื่นชมสรรเสริญ มีชีวิตที่ผาสุก ไม่มีศัตรู มีแต่มิตร เพราะทำความดีมีคุณธรรม แต่แค่นั้นไม่พอ ก็ต้องก้าวมาสู่การปฏิบัติธรรม ในความหมายที่สอง คือการปฏิบัติให้เข้าถึงความจริง ซึ่งจะทำให้จิตเข้าถึงภาวะที่เป็นโลกุตระ ไม่หวั่นไหวไปกับคำชื่นชมสรรเสริญ ลาภสักการะที่เกิดขึ้น รวมทั้งไม่ติดในความดีที่ทำ คือทำดีแต่คนไม่เห็นก็ไม่ทุกข์ เรียกว่าเหนือบุญเหนือบาป การปฏิบัติธรรมในความหมายที่เป็นการเข้าถึงสัจธรรมนี้ ต้องอาศัยการดูหรือเห็นความจริง ความจริงไม่ใช่เรื่องต้องคิดเอาหรือว่าฟังเขาเล่า แต่ต้องเห็นเองจะเห็นได้อย่างไร ก็เห็นจากการที่เรามาเจริญสติ ดูกายและใจ เห็นกายอย่างที่มันเป็น เห็นใจอย่างที่มันเป็น ตอนที่ยังไม่เห็นอย่างที่มันเป็น ก็คิดว่ากายนี้เป็นเรา เป็นของเรา คิดว่าจิตนี้เป็นเราเป็นของของเรา เวลาทำอะไรก็จะมีตัวตน หรือตัวกูตัวฉัน ขึ้นมาเป็นเจ้าของหรือผู้กระทำนั้น ตัวอย่างเช่นเวลาเดินก็มีความสำคัญมั่นหมายว่าฉันเดินอยู่ เวลาคิดก็มีความสำคัญมั่นหมายว่าฉันคิดอยู่ อันนี้เรียกไม่ได้ว่าเห็นอย่างที่เป็น คืออย่างมีการสร้างภาพตัวตนขึ้นมา เป็นเจ้าของการกระทำ หรือผู้กระทำนั้น แต่ทันทีที่เดินอย่างมีสติ นั่นไม่ใช่เราเดิน แต่จะเห็นเวทที่เดินนี้ก็คือ รูปคือกาย เมื่อคิดและมีสติเห็นความคิด ก็จะเห็นต่อไป ว่าที่คิดนั้นไม่ใช่เราคิด แต่เป็นนามคิด หรือเป็นการกระทำของนาม ไม่มีตัวเรา หรือไม่มีการปรุงตัวเราขึ้นมา เป็นผู้เดินผู้คิด การเจริญสติจะช่วยทำให้เราเห็นความจริงอันนี้ แต่ก่อนเวลาทำอะไรก็รู้สึกว่าฉันทำ ฉันทำตลอดเวลา แต่พอมีสติ มันก็กระเทาะความเป็นตัวเราออกไป เห็นเป็นสองคือรูปกับนาม หลวงพ่อคำเขียนสุวรรณโน ท่านได้ใช้คำว่าถลุง ปกติคำว่าถลุงเราใช้กับแร่ ตอนใหม่ๆแร่มันเป็นก้อน แต่พอมันถลุง มันก็จะแยกเป็นขี้แร่ เป็นเหล็ก เป็นดีบุก เป็นทอง มันแยกออกมาเป็นส่วนๆให้เห็น ไม่ใช่เป็นดุ้นเป็นก้อน หรือเห็นคุมๆอย่างทีแรก การเจริญสติทำให้จิตของเราเห็นทะลุตัวตนหรือภาพตัวตนที่สร้างขึ้น จนกระทั่งเห็นความจริงที่มีอยู่แล้ว แต่ดั้งเดิมคือกายกับใจ รูปกับนาม อันนี้คือเบื้องต้นของการเห็นความจริง ซึ่งถ้าเราเห็นความจริง ก็จะทำให้หลุดพ้นจากภาพตัวตนที่สร้างขึ้น ตัวตนไม่ใช่สิ่งที่มีจริง แต่จิตปรุงแต่งขึ้นโดยไม่รู้ตัว แล้วก็เลยเห็นมันคุมราวกับเป็นเจ้าของของการกระทำต่างๆอันนี้ เรียกว่าอวิชชาหรือความหลง เป็นเพราะไม่มีสติ สติเป็นกุญแจไขไปสู่ความจริง เป็นกุญแจดอกแรก ที่ไขให้เราเห็นความจริงของรูปกับนาม ต่อไปจะเห็นว่ารูปก็ดี นามก็ดีล้วนไม่เที่ยง มันแปรเปลี่ยนเป็นนิจ และมันก็อยู่ในภาวะที่บีบคั้นอยู่ตลอดเวลา ตัวมันเองถูกบีบคั้น ด้วยแล้วบีบคั้นผู้ที่ยึดถือมันอีกที กายนี้ถูกบีบคั้น หรือเต็มไปด้วยทุกข์ นั่งอยู่เฉยๆสักพัก เราก็จะรู้สึกเมื่อยจนต้องขยับ จากนั่งหลังตรงก็มาพิงเสา ตอนพิงข้างฝาก็คิดว่าสบาย แต่นั่งในท่านั้นไม่ถึงชั่วโมงก็จะรู้สึกเมื่อย คราวนี้ก็อาจจะเอนลงนอน นอนแล้วก็คิดว่าจะสบาย แต่พอนอนไปสักพัก 7-8 ชั่วโมง หรืออาจไม่ถึงด้วยซ้ำ ก็จะรู้สึกเมื่อยต้องขยับ ขยับเพราะอะไร เพราะมันมีทุกข์แฝงอยู่ มันถูกบีบคั้นด้วยเหตุปัจจัยต่างๆภายใน คนเราค่ะเวลานอนก็ขยับเป็นระยะ จะรู้ตัวหรือไม่อีกเรื่องหนึ่งค่ะ เห็นรูปอย่างไร ก็เห็นนามอย่างนั้น คือเห็นว่ามันแปรเปลี่ยนอยู่เป็นนิจ เมื่อเห็นแล้วก็เกิดปัญญา เมื่อมีปัญญาถึงจุดหนึ่งก็ละหรือวาง ไม่ยึดติดถือมั่น หรือไม่แบกต่อไป นี่คือความหมายว่าเห็นความจริง และเมื่อเห็นความจริงแล้วก็จะปล่อยวางได้ เพราะฉะนั้น การเห็นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ เราต้องฝึกเป็นผู้ดูผู้เห็นอย่างสม่ำเสมอ ที่แรกเห็นด้วยสติ ต่อมาก็เห็นด้วยปัญญา การที่เราจะมาเจริญสติ มาทำกรรมฐาน มาฝึกเป็นผู้เห็น ครูบาอาจารย์บางท่าน เปรียบเหมือนเราดูละครโรงเล็ก มันอยู่ในใจของเรา ใจของเราเป็นเวทีละครที่มีพระเอก มีผู้ร้าย มีนางเอกต่างผลัดเปลี่ยนเวียนกันมาแสดงบทบาท เราก็แค่ดูเฉยๆ แล้วก็เห็นว่ามันไม่มีตัวละครตัวไหนที่เที่ยงเลย ต่างผลัดกันมาแล้วก็ผลัดกันไป และที่จริงตัวละครเหล่านี้ล้วนเป็นสมมุติทั้งสิ้น เหมือนกับนักแสดงพอลงจากเวที ก็ทิ้งบทที่แสดง เราฝึกเป็นผู้ดูโดยไม่มีปฏิกิริยาอะไร แต่ก่อนหน้านี้เราไม่ได้เป็นผู้ดู เราเข้าไปเล่น เสมือนเป็นตัวละครนั้นด้วย หรือไม่ก็อินไปกับตัวละคร ดูก็ดูไม่เป็น กลับไปอินกับตัวละคร เศร้าเสียใจกับนางเอกพระเอก ไปโกรธแค้นตัวอิจฉา ทีนี้ค่ะเรามาฝึกเป็นผู้ดู ดูโดยไม่ตัดสิน หรือไม่มีปฏิกิริยากับสิ่งที่เห็นเลย มีคนเปรียบไว้ดีว่า การดำเนินชีวิต เหมือนกับการดูกระแสน้ำไหลผ่าน จะเป็นแม่น้ำ ลำคลอง ก็แล้วแต่บางครั้งก็มีหมาเน่า สวะ และจอกแหน ลอยมา เราเห็นมันผ่านมาแล้วก็ผ่านไป บางครั้งก็เห็นเรือลำเล็กลำใหญ่ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เห็นรูปที่อยู่บนเรือ มีทั้งสวย มีทั้งน่าเกลียด มาแล้วก็ผ่านไป การมองชีวิตแบบนี้ มันทำให้จิตใจไม่เป็นทุกข์ไปกับสิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนี้ แต่ก่อนไม่ใช่แค่เห็นเฉยๆ แต่ไปคว้าด้วย คือคว้าคือฉวยด้วยใจ บางทีก็ไปคว้าหมาเน่ามากอดไว้ ก็เลยรู้สึกเหม็นเป็นทุกข์ บางทีเห็นห่วงยางสวย ก็อยากจะคว้าเอามาใส่ แต่พอลงไปคว้าก็เปียกปอน แต่เมื่อเปลี่ยนมาเป็นผู้ดู เห็นสิ่งต่างๆมาแล้วก็ไป ก็รู้สึกเฉยๆไม่เดือดร้อนหรือเป็นทุกข์ แต่คนส่วนใหญ่ไม่เป็นอย่างนั้น พยายามยึดเอาไว้ให้มันเป็นของของเรา หรือพยายามให้มันอยู่กับที่ เช่นเห็นเรือลำใหญ่ผ่านมา ก็พยายามคว้าเชือก หรือดึงรั้งไว้ไม่ให้มันไหลไป แต่ก็ดึงไม่ได้ ซ้ำกลับถูกมันลากยาวจนสำลักน้ำ ชีวิตของผู้ที่ไม่ได้มีการศึกษา ไม่ได้มีการปฏิบัติธรรมก็เป็นทำนองนี้ คือพยายามจะยึดยื้อสิ่งที่แปรเปลี่ยนเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาให้อยู่กับที่ เราเห็นสิ่งใดที่ชอบก็อยากครอบครอง อยากยึดไว้ให้มันอยู่กับที่ โดยไม่เข้าใจว่าความจริงนั้นเป็นกระแสที่ไหลเลื่อนตลอดเวลา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมีอยู่ในรูปของกระแส แต่เป็นเพราะความหลง จึงคิดว่ามันเป็นดุ้นเป็นก้อนที่อยู่นิ่ง เป็นเอกเทศ ทั้งที่ทุกสิ่งทุกอย่าง มีสภาวะไม่ต่างจากกระแสน้ำที่แปรเปลี่ยนอยู่เป็นนิจ ชีวิตของคนเราก็เช่นเดียวกันค่ะ โลกรอบตัวของเราก็เช่นเดียวกัน ไม่ต่างจากกระแสน้ำที่แปรเปลี่ยน ไหลเลื่อนอยู่ตลอดเวลา ไม่สามารถที่จะยึดให้อยู่นิ่งๆได้ แต่เป็นเพราะความไม่รู้ของเรา หรือเป็นเพราะความอยากที่ปรุงตัวตน ให้เป็นเจ้าของอะไรต่อมิอะไรมากมาย พยายามยึดสิ่งต่างๆให้อยู่นิ่ง ซึ่งไม่มีวันสำเร็จ แม้แต่ร่างกายของเราค่ะ เราพยายามยึดให้มันอยู่นิ่งก็ทำมิได้ เพราะมันต้องแก่ ต้องป่วย ต้องแปรเปลี่ยนไป ถ้าเราไม่เห็นความจริงของกายใจ หรือเห็นความจริงของสิ่งต่างๆที่เรียกว่า สังขาร ทางรูปธรรม นามธรรมในลักษณะนี้ เราก็จะเป็นทุกข์ เมื่อต้องเจอความจริงที่แปรเปลี่ยนเป็นนิจ ไม่ต่างจากการเอาตัวไปขวางกระแสน้ำที่เชี่ยว ถ้าเราค่ะ เอาตัวไปขวางมัน เราก็จะถูกน้ำพัดไป คนเราทุกข์เพราะความยึดมั่นในตัวตน ก็เพราะเหตุนี้ เรามักจะสร้างตัวตนขึ้นมาด้วยความไม่รู้ ด้วยความหลง เต็มไปด้วยความอยาก เต็มไปด้วยความยึด เมื่อสร้างแล้วก็อยากและยึดให้มันคงที่ เราจึงปฏิเสธความจริง ขัดขวางความจริง ทุกวันนี้เราคนเราทุกข์ เพราะไม่รู้จักวางใจให้ถูกต้อง เราเอาใจของเราขวางความจริง ขวางความจริงก็ไม่ต่างจากขวางกระแสน้ำ สาเหตุที่เกิดน้ำท่วมใหญ่คราวนี้ จนก่อให้เกิดความเสียหายมากมาย ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเราสร้างบ้านสร้างถนนขวางกระแสน้ำ ถ้าไม่ถูกน้ำพัดพาไป น้ำก็ท่วมเอ่อ ทำลายทรัพย์สมบัติของเราอย่างช้าๆ คนสมัยก่อน เวลาเขาสร้างบ้าน เขาจะไม่ขวางกระแสน้ำ หรือไม่ก็ยกพื้นขึ้นสูง น้ำมาแล้วก็ไป เขาเรียกว่าน้ำหลากไม่มีคำว่าน้ำท่วม คนสมัยก่อนไม่ค่อยรู้จักคำว่าน้ำท่วม รู้จักแต่คำว่าน้ำหลาก คือมาแล้วก็ไป ฉันใดก็ฉันนั้น สาเหตุที่คนเรามีความทุกข์ ถึงแม้น้ำไม่ท่วมก็ตาม ก็เพราะเราเอาใจขวางกระแสความจริง ที่แปรเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาและเจือไปด้วยความทุกข์ ในความเป็นจริงไม่มีอะไรที่เป็นตัวตน แต่เราก็พยายามนึกคิดและคาดหวังว่ามันมีตัวมีตน เจออะไรก็มันเห็นเป็นตัวตน เริ่มตั้งแต่ร่างกาย จิตใจ ทรัพย์สมบัติ คนรัก เราเห็นเป็นตัวเป็นตน ทั้งที่ความจริงแล้ว มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่มีตัวตนโดยเอกเทศ แต่เกิดขึ้นเพราะมีเหตุปัจจัย เหตุปัจจัยเหล่านี้ก็ไม่เที่ยง มาแล้วก็ไปเหมือนกระแสน้ำ เรื่องนี้โยงไปถึงการปฏิบัติธรรมในความหมาย ปฏิบัติธรรมในความหมายแรกคือ ปฏิบัติธรรมตามทำนองครองธรรม คนที่ปฏิบัติธรรมในความหมายนี้ ยังเชื่อว่ามีตัวมีตนอยู่ ตนนั้นเป็นที่พึ่งแห่งตน การปฏิบัติธรรมคือการขัดเกลาตัวตนให้ประณีตมากขึ้น ถ้าตัวตนมันใหญ่โตหรือเห็นแก่ตัว ก็ทำให้ตัวตนนั้นเล็กลง เห็นแก่ส่วนรวมมากขึ้น ส่วนการปฏิบัติธรรมในความหมายที่สอง ก็คือการไม่เห็นตัวตน หรือเห็นความจริงว่าไม่มีตัวตน อันนี้เป็นความแตกต่างอย่างสำคัญ ระหว่างการปฏิบัติธรรมในความหมายแรก และการปฏิบัติธรรมในความหมายที่สอง พวกเราค่ะคงรู้จักท่านเว่ยหลาง ท่านเป็นสังฆปรินายกองค์ที่6ของนิกายชานหรือเส่งของจีน ท่านค่ะเป็นคนที่ไม่มีการศึกษาก็ว่าได้ เป็นเด็กผ่าฟืนแต่ก็บรรลุธรรมได้เร็ว โดยไม่เคยปฏิบัติธรรมในรูปแบบอย่างเป็นเรื่องเป็นราว แต่ท่านมีสติในการทำงานมาก เมื่อฝ่าฟืนก็มีสติอยู่กับการผ่าฟืน จนกระทั่งจิตเป็นหนึ่ง วันหนึ่งขณะที่เอาฟืนไปส่งในตลาด ได้ยินชายคนหนึ่งสวดมนต์ที่ชื่อว่าวัชรสูตร มีข้อความตอนหนึ่งว่า พึงทำจิตมิให้ยึดมั่นในทุกสิ่ง พอได้ยินตรงนี้จิตของท่านก็สว่างโพลงบรรลุธรรมทันที คล้ายๆกับพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะ ตอนที่ยังเป็นฆราวาส ชื่ออุปติสสะและโกลิตะ พอได้ฟังพระอัสสชิพูดเพียงแค่ประโยคเดียว ว่าธรรมใดเกิดแต่เหตุ พระศาสดาทรงแสดงเหตุและความดับแห่งธรรมนั้น ก็บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันทันที ท่านเว่ยหลางต่อมาได้มาทำงานในวัด ซึ่งเป็นสำนักใหญ่ของนิกายฌาน คราวหนึ่งท่านเห็นสโลก ของพระผู้ใหญ่อันดับสองของวัด ท่านเขียนว่ากายนี้เหมือนต้นโพ จิตนี้เหมือนกระจก ต้องหมั่นขัดอยู่เป็นนิจ เพื่อไม่ให้ฝุ่นจับ ท่านเว่ยหลางความจริงอ่านไม่ออกค่ะ แต่ให้คนอื่นอ่านให้ฟัง พอได้ยินก็รู้ว่าไม่ถูก ท่านเลยให้คนช่วยเขียนกรอนอีกแผ่นหนึ่ง ไปประกบคู่กันบอกว่า ต้นโพนั้นหามีไม่ กระจกเดิมแท้ก็ไม่มีอยู่ เมื่อทุกสิ่งว่างเปล่า ฝุ่นจะจับกับอะไร อันนี้ก็เป็นสโลกที่มีความหมายลึกซึ้งค่ะ ท่านพูดความจริงขั้นปรมัตถะเลยทีเดียว ทุกสิ่งนั้นว่างเปล่าจากตัวตน สิ่งที่เรียกว่าตัวฉันแท้จริงก็หามีไม่ ผิดกับสโลกอันแรก ที่มองว่ายังมีตัวตนอยู่ เมื่อมีตัวตน สิ่งที่ต้องทำก็คือขัดเกลาตัวตน ให้ประณีต เหมือนกระจกที่ต้องขัดเสมอ เพื่อให้ใสไร้ฝุ่น แต่ท่านเว่ยหลางเห็นว่าที่จริงแล้ว ไม่มีตัวตนตั้งแต่แรก เมื่อเป็นเช่นนั้นความทุกข์จะก่อกับอะไร พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อเห็นความจริงว่าไม่มีตัวกูของกู แล้วจะมีผู้ทุกข์ได้อย่างไร